อืม พากันวางโครงการไว้
ฮอดสุด
อืม
เงียบลง
แล้วก็ลดระดับลงอย่างงั้นงั้นดีว่าเฮ็ดเฮ็ดใหม่เพิ่นนี่ไหม
อืม
อืม
ให้ลดระดับลงมา ตัวนี้ก็จะเป็นการสาดไปเลย
เออ
คือล่ะเพราะว่าตัวตัวครัวน่ะมันสิยาวพี่เด้
ฮอดไปเลยบ่
ฮอดพี่เด้ ตั้งเสาอีกสองสามเสาพุ่นล่ะ
หม้องจอดรถ
เฮ็ดแนวเดียวกันเลยน่ะ ยาวมาเลยแล้วตัวครัว
อืม
ตัวตัวครัวมันบ่ได้แหงนครับ
อ่านดู
คือล่ะ ต่อฮอดพี่แหละ
เออข้างๆเหรอ
เออพี่
เออก็ต่อคุณละยากไปแล้ว
แล้วก็ ทิ้งเวลามาลดระดับก็จะงานใหม่ไปในมีไปในห้องนี่
เฮ้ยแป๊กแป๊กมันไม่ใช่บันไดเดี๋ยวบอก
เออ ในงานใหม่ไปในห้องเห็นไหม ตัวนี้มันจะเป็นการสาดอีกตัวนึง
เออ อ๋อให้ตัวนี้รถตัวนี้มา รถตัวนี้มานี่
ตัวนี้ต่อหลังคายาวมาเลยพี่ พี่ฮอดพี่เลย
แล้วก็แง็กลง
แล้วก็เฮ็ดแล้วก็เฮ็ดกันสาดทั้งใต้อีกทีนึง
อ๋อตัวนี้มันสูงอยู่แล้วต่อได้
อืม
เอาเอาหลังคา
มันจัง มันจังสิเป็นอันเดียวกัน
เอาหลังคาตัวนี้กลมตัวนี้บ่
เฮ็ดต่อกันเลยน่ะ
ต่อเลยบ่
อืม
ต่อกันด้วยแล้ว
ต่อกันมาเลยไม่งั้นจะบ่ได้เป็นเงิน
เออ มัน
ล้างนงล้างน้ำกันตรงกันสาดกัน
มันจั่งเบิ่งเป็นหลังเดียวกัน มันจั่งงาม
บ่
เออ
อะ
พอเฮ็ดบ่ฮอดนี่พอเฮ็ดบ่ฮอดนี่
เจ้า
ต่อไผต่อมันบ่งาม
พูดว่าล่ะ มันสิลดระดับลดระดับลงมาแล้ว เมตรหนึง
เป็นว่าเจ้าสลากมันออกมันบ่ต่อมาเลย
มันสิเป็นกันสาด
เป็นกันสาดไปเลย
มันจะมาสูงกันเถิดบ่ บ่เป็นหยังบ่
สูงบ่เป็นหยัง
ลาดหญ้าไปเลย
อืม ของน้ำมันยังเบือดเนาะ
<laughs> ต้องเอาสไตล์เพิ่นได้ติ <laughs> เพิ่นมา
มันบ่แม่นทรงโมเดิร์นอันนี้น่ะ
เพิ่นมาเพิ่นสิบ่ได้สไตล์เพิ่นได
มันบ่แม่นทรงโมเดิร์นแนวนี้น่ะ คือทรงหมาแหงน
<laughs>
แหงนคัก
<chuckles> มันก็เว้าให้แต่ลาวมืดเอ้ย
สมัยก่อนก็มีแต่ผู้เฒ่าเอิ้นเนาะทรงหมาแหงนหมาแหงนน่ะ
เออ หมาแหงนแหละ <laughs>
บ่เคยได้บ่ได้ยินจักเทื่อดอก
สมัยซุมื้อนี้เปลี่ยนแล้ว
จนข้อยไปกรุงเทพแล้วจะ โมเดิร์นโมเดิร์นน่ะ
อืม บัดมาเบิ่งแล้ว โอ๊ย สง อั่น หมาแหงนแท้วะ
อืม
แล้วแต่สิเอิ้นคือว่าล่ะ
ที่ก็ได้ซอยแล้วออกแบบก็คือครัวนี่ล่ะ แล้วย้านน้ำแต่บ่ไหล
อืม
โอ้ยหน่อยเดียวมันก็ไหลแล้ว
สังกะสีเนาะ บ่แม่นไผ่หญ้า ไผ่หญ้าบ่ได้แหล้ว
เพราะว่ามันบ่แม่นหลังคาต่อเรือนเนาะ ถ้าหลังคาต่อเรือนน่ะมันต้องชันแหน่จักหน่อย ย้านมันไหลเข้าเรือนเนาะ
<laughs> มึงมึงเห็นเกิบสร้างอยู่บ่มืด <laughs> คือสิมักแห้งวะ บ่ยอม
ว่าแต่เรายังในเบิ่งข่อยนี่
<laughs>
ไปฮอดทั่วทีบทั่วแดนบ่เลย
เออ ขาดก็บ่ยอมถิ่ม
ยางจังซี่ได้เลย เข้าห้องน้ำห้องน้ำต้องค่อยๆไปมันมึน ใส่เปียกเลยห้องน้ำอะไรปั๊ม
<laughs> เอาจนว่าพู้น
ไม่เกือบกับบ่มีขาย
เอาเชือกพู้นเด้มัดเอาหม้องคีบมัน <laughs>
ยามนั้นก็ มันก็พาออกงานอยู่
เกือบพระบ่แม่นบ่นี่นะ
เออ
มันไปข้าวพระตัวนี้
เออ ขายแล้วสด
เป็นมันสื่ออยู่
อืม
สดน้องก็เบิดแล้ว
<laughs> เอาเอาเชือกมัดคีบเอา
มือสังฆทานมีสำบ่ดาวเทียม
ฮะ
บ่มีหนังสือมั้ง
จักบ่เห็นมีหยังวะ ได้คู่เดียว แดดแล้วได้บาดนะ
เดินแล้ว
หึ
นี่ว่าพักผ่อนต้องคิดเขาตะแล้ว
แดดร้อนแล้วเด้
ไม่พี่แกฉันแรกเลย
อืม
แอนแอนซื้อข้าวค่ะ
แอนได้เรื่องเขาแล้ว แอนไม่ใจ
อ่ะ
ยาแนวต่อนะคะเอฟ
แอนมันบอกว่า
ซีฟังทางนี้ยังอีกนิดนึงนะคะ
แอนไปซื้อข้าวไปใครจะเราเอาอะไร พิมพ์บอก
ไม่ได้เลย นี่มันจะเป็นตรงเนี้ยก็จะบุ เห็นไหมคะ
อะไรก็ได้
ของข้างบนเนี่ยก๋วยเตี๋ยว แล้วก็ข้าวผัดนะ สองอย่างข้างบน ไอ้ ไม่จะบุ
ของน้ำมนต์
บุไม่หัก
ก๋วยเตี๋ยวกับข้าวผัด
บุบุให้หมดเลย ก็หมดเสร็จแล้วก็ เอ่อเหลือแค่ตรงหน้าต่างเราจะไปดู เอาหน้าต่างตรงนี้ เอาหน้าต่างออกไปก่อน
ไปบ่
เคลียร์หน้าต่างออกไปก่อนนะคะตรงนี้
ห่วยแม่นบ่กินข้าวผัด
จะเป็นห้องตรงเนี้ยจะว่ากันจะว่ากัน พอให้ให้เป็นล็อกห้อง
เราก็มาไว้
แค่ ส่วนปัญหาเล็ ก็ค่อยมาเคลียร์กันอีกทีนึง
ภาษาเอาอย่าง
อันนี้ก็ด้านนี้ด้านด้านด้านหัวที่นอนตอนนี้ทำ
เอากระเจียวมืด
ก๋วยเตี๋ยวสองเลยบ่
ที่เหนือ ทำที่เหนือนะคะทุกคนก็เรียบร้อยแล้ว
ลุงเสือว่าเอาอย่างลูก
เจ้าเอาอย่าง
เรียบร้อยแล้ว คือมันมันก็เย็นขึ้นนะถ้าผนังมัน
เอาอย่าง
เอาข้าวผัดหมูแดงบอก
หนาขึ้นใช่ไหมมันก็จะเย็นขึ้นเย็นขึ้น
ว่าอย่าไปกินของยี่ห้ออะไรแม่
บุญหน้า
ก็จะเหลือฝั่งนี้ฝั่งด้านหลังป้า
มุ่งหน้า เอาอย่าง
ธรรมดาเด้มืด
ป้าแล้วก็ ฝั่ง
เอาหยังก็เอา
ป้าป้าหลง
ปลาของธรรมดา
ก็ เตรียม
ข้าวหมูแดงมีบ่
เตรียม
ผมมีดอก
ไว้อาจ
มันไปสั่งไม่มีค่าเงินเนี่ย
บ่เอาข้าวผัดผัดกะเพราบ่ผัดกะเพราให้เล่าก็ได้
ก็เย็นเย็น นี่อากาศเริ่มร้อนแล้วทุกคนอากาศเริ่มร้อนแล้วนะคะก็ฝากด้วยนะจ๊ะในทุกคนป้าทำคลิปสามช่อง
เป็นคนไทย
ถ้าเป็นไปได้ก็ทำเอง
เออ
เจ้าสั่งเลยเจ้าสั่งเลย
ก็จะเป็นลงช่องละสองสามคลิปไปก็ว่ากันไปนะคะ
มันบ่อยสั่งอัน
ก็อาจจะแบบให้เสียที่เราใช้
คลิปกัน
นะ ก็คิดว่าไม่พอ
โอ้ บ่าวมืดก็ไวเหมือนกันนะคะ เอฟ ซี
ไปเดินก่อนถ้าไม่พอแล้วก็
ขณะใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ
ค่อยไปซื้อเพิ่ม
เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาเนาะก็ยังเก็บงานนิดๆหน่อยๆนี่ฝั่งนี้เสร็จแล้ว
คือไฟตัวเก่า เอามาใช้ ไฟงานเก่ามาใช้ใหม่
โอ้คือมืดแท้
นะ
โอ
รื้อไป้ไว้ก็ได้ทุกคน
ฝั่งนี้เสร็จแล้ว
นะ
ด้านนี้เสร็จแล้วเหลือด้านนี้
รื้อมาทุกอย่างใช้ได้ทุกอย่างทุกคนเก็บเอาไว้ใช้หมดเลยนะ
โอ้สีแล้วแล้วตัวนี้
โอ้โห
อ้าวเก็บเศษ
เออเหลือเก็บเศษนะ
มัวแต่ไปข้างในออกมาข้างนอกทุกคน
มันซ่าน้ำเก็บเศษนะแล้ว
ออกมาข้างนอก
เป็นหูเป็นหูเนี่ยก็เป็นอย่างเลย
เพื่อสิวัดเพื่อสิตัด
มัน แผ่นมันเมตรยี่พอดี
แปดเปอร์เซ็นต์
อ่า
เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์แล้วสุดฟ้าสุดฟ้าเขาบอกสุดฟ้ามากเลย
คิดว่าจะเอาแผ่นนี้แปะ มันสิปิดหูพอดี
อืม
ลายกระเบื้องของเราก็ไม่แตกต่างจากห้องล็อกกี้นะคะ
มีสองฝั่ง
เออพอดีตัวละ
ลายกระเบื้องของ
ผมมันเบิดเมตรยี่แล้วชุดเมตรยี่นะ
กระเบื้องอะไรใส่ไปเลยได้ทุกอย่าง
เอานี่แปะ
เราไม่ถามว่าเราไม่
แปะเฉลี่ยสองฝั่งนะ
อืม
เราไม่ได้ทำแบบ คือว่าความแบบว่า
ใกล้แล้วใกล้แล้วเหลือเก็บเศษนิดๆหน่อยๆอิหยังนะคือไฟแบบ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  ลายขึ้นบ่
นะคะง่ายๆเลยมีกระเบื้องมีบอล
แจ้งเตือน
บ่
แล้วใส่ที่เป็นบอลนะความสวยงามแล้วก็มาเพิ่ม
คือเห็นไฟมันเกิดแบบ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 
ถึงมันจะหลากหลายมันจะกลายว่า
เก็บเศษปิดเล็กอยู่แล้ว
อืม
ทุกคน
นะใกล้แล้วละใกล้แล้วละแผ่นใหญ่เสร็จแล้วยัง
เลยต้องเสือ จัดให้
มันสาน้ำว่าว
เศษนิดนิด
แต่
ว่าวนี่แหละ
หน่อยหน่อย
ป้าก็เป็นคนเลือกอะไรก็ได้ใส่ไปเลยป้าบอกนะคะทุกคน อยากใส่อะไรใส่ไปเลยขอแค่ปูกระเบื้องให้มันเรียบร้อย ตรงนี้ก็ลายหนึ่งตรงนั้นก็ลายหนึ่งเลยทุกคนลายหนึ่งนะคะ
ว่าบ่
อะไรใส่ไปได้ใส่ให้หมดเลย
บ่สู้ของร็อกกี้เด้อลายกระเบื้องนั่น